ก็ขอให้ท่านผู้เกิดในวันนี้จงอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีลูกหลานกตัญญูมีสติปัญญาตั้งมั่นใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตได้ทุกชนิดอย่างปลอดโปร่ง ดังพระอาทิตย์ที่ทำลายความมืดบอด ขอให้มี ชีวิตผาสุกสำเร็จสมประสมประโยชน์สมหวังสมปรารถนา แล้วก็ครอบครัวเป็นปึกแผ่นรื่นเริงเจริญทุกทิพาราตรีกาลเทอญ อ่า Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดลูกชาวบ้านเดี๋ยวตั้งใจรับพรพระเณร นั่งอ้าว นั่งหาวอ้าปากแล้ว อืม ในวันนี้มันเลี้ยงอะไรมันได้ผลดีพระเณรตาปรือแถว หนังท้องอีตึงหนังตามันเริ่มหย่อน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีความเจริญ ในธรรมะของพระพุทธเจ้า คิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จงสมความปรารถนาทุกประการเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่คุณบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งปวง ที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ ขอจงอนุโมทนา ในกุศลผลบุญนี้ อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเถิด ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ส่งผลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งธรรมอันเลิศ สติอันเลิศ สมาธิอันเลิศ ทรัพย์อันเลิศ สุขภาพอันเลิศ อายุอันเลิศ ปัญญาอันประเสริฐ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ในชาติปัจจุบันนี้เถิด รับพร ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ จำเริญลูกธรรมรักษาให้รุ่งเรืองร่ำรวยอายุยืนสุขภาพแข็งแรงทุกคน Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดไว้
คุณท้ายรถเลย อ๋อไม่ใช่ จองโต๊ะเลยจองโต๊ะเลย
หายอยากแล้วผม